สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ ที เค อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะคะ เป็นกล่องที่ ที เค กระทำการแลกเปลี่ยนเครื่องสำอางกันนะคะ ระหว่าง ที เค กับคุณขวัญสุมนทานะคะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้จักคุณขวัญเนี่ยเดี๋ยว ที เค จะลงลิงก์ Channel ของคุณขวัญเอาไว้ด้านล่างนะคะ คุณขวัญเนี่ยเอ่อเป็นสาวบ้าเครื่องสำอางมากนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศ Norway นะก็ นางทำคลิปบ้างไม่ได้ทำ on on off off นะคะ เนื่องจากว่ายุ่งนะ ตอนนี้ก็ ที เค เจอ ที เค กดดันอยู่ว่าให้พยายามทำคลิปทุกๆอาทิตย์นะคะ ก็ถ้าใครยังไม่รู้จักคุณขวัญสุมนทาติดตามได้จากลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยว ที เค จะใส่ information channel ของคุณขวัญเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็โปรเจกต์นี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นโปรเจกต์ข้ามปีนะคะ การ swap เครื่องสำอางของเราสองคนเนี่ย เนื่องจากว่าคุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ปลายปีปีที่แล้ว ช่วงประมาณ ตุลาคมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากว่าจะมาแล้วเสร็จเนี่ย ระหว่างทางก็ ที เค ไปทำ swap กับสาลี่บ้าง คุณโชบ้างนะคะ นู่นนี่นั่นก็กว่าจะถึงโอกาสที่พอเหมาะพอเจาะเก็บตังค์พอสมควรนะคะ ในการทำ swap ครั้งนี้ เพราะว่าข้าวของเนี่ยเยอะแยะพอสมควร นะคะ การทำ swap ของ ที เค เนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแนะนำตัวเองนะคะ ของตัวเราผ่านเครื่องสำอางก็คือเราใช้แล้วเราชอบอะไรเราอยากแนะนำให้เขาได้ไปทดลองใช้ ส่วนคุณขวัญใช้แล้วนางชอบอะไรนางก็ส่งมาให้ ที เค นะคะ เป็นการแนะนำตัวผ่านสิ่งที่เรารักแล้วก็สิ่งที่เราชอบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแรกเลย ที เค ได้มาสองกล่องนะคะ เป็นกล่องเล็กๆอันนี้ อันนี้ส่งมาจากในอเมริกานะคะ ส่วนกล่องสีแดงอันใหญ่ๆอันนี้เนี่ยคุณขวัญส่งมาจาก เยอรมัน อ๋อไม่ใช่ Norway นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ที เค ทราบอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ หลายๆคนใช้ แล้วก็หลายๆคนชอบนะคะ ที เค ก็อยากจะได้ลองสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วนะ เพื่อที่ว่า หนึ่ง บอกตามตรงเลยว่าสิ่งนี้อยากมีเพราะว่าอยากนำมารีวิวนะคะ ให้ได้ทราบได้ชมกันว่ามันนางดีจริงสมกับราคาหรือเปล่า แล้วก็สมคำเลื่องลือหรือเปล่านะคะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ที เค ไม่ได้เป็นคนแบบชอบใช้เครื่องสำอางอะไรแพงมากมายนะคะ ก็เป็นสียอดฮิตนะคะของหลายๆคนนะ แล้วก็ดูรีวิวแล้วเนี่ย น้องยุ้ยคุณโบ น้องโบนะคะ น้องโบที่อยู่ที่เยอรมันอะไรประมาณนี้ ก็เป็นสีที่นางทั้งสองเหล่านี้ชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือ Charlotte Tilbury สี Dolce Vita นะคะ รวมไปถึงเป็นสีที่คุณขวัญสุมนทาชอบด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไหนๆแกะแล้ว ที เค ก็ขออนุญาตสวอชให้ดูเลยดีกว่านะคะ แพคเกจจิ้งก็มาเป็นแบบนี้ พอเปิดออกมา เขาก็มีกระจกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแผ่นพลาสติกอะไรมา รองกันเปื้อนกับกระจกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รีวงรีวิวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทีหลังนะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ สวยงามมากๆ ก็ขอบคุณมากนะคะ คุณขวัญที่ส่งสิ่งนี้มาให้ ที เค นะคะ ก็จบไป ถัดมาก็มาถึงกล่องใหญ่กันบ้างนะคะ กล่องใหญ่นี่ก็หนักพอสมควรนะคะ ก็ ที เค เนี่ยได้กระทำการกรีดออกไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เห็นของด้านในนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันทีละชิ้นเลยนะคะโห ห่อมาแบบว่าเวอร์วังมากดูสิ ดูนางห่อมา เหมือนเหมือนก้อนระเบิด อ่ะมาดู นะคะ สิ่งแรกที่เปิดมาเจอก็เป็น card น่ารักน่ารักอันนี้ซึ่ง ที เค ได้คุยกับลูกสาวของคุณขวัญนะคะ ก็คือน้องซาร่าเนี่ย น้องซาร่าทำ card มาให้นะคะ handmade ก็คือน้องซาร่าเนี่ยเป็นเห็นหน้า ที เค บน YouTube แล้วก็นางก็วาดออกมาจาก imagination ของนางนะคะ ว่าออกมาเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ สีชมพูกรุกริกนะคะ ก็บอกว่า ที เค จากสุมนทานะคะ ซาร่าเป็นคนทำ card ให้ ทำ card ใบนี้ให้อย่างน้อยก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะแน่นอนนะคะ ที เค เก็บเอาไว้แน่นอน แล้วก็ข้อความที่คุณขวัญ เขียนมาให้นะคะ บอกว่าขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีในระยะเวลาที่ผ่านมา ถึงมันจะเป็นระยะเวลาอันแสนสั้น แต่สิ่งที่ แต่เท่าที่ผ่านมาก็ได้รับรู้ถึงความจริงใจที่มีให้ ดีใจและยินดีที่ได้รู้จักกับคนอย่างเธอ ฮ่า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  เพื่อนที่ดีต่างแดนนะคะ ของที่อยู่ในกล่องเป็นของที่ฉันตั้งใจเลือกและตั้งใจส่งมาให้ ราคาค่าของมันไม่มากเท่ามิตรภาพของเรา สุดท้ายนี้หวังว่าจะชอบของที่ส่งมาให้นะ ที เค พลิกดูหน้าถัดไปนะคะ ก็คืออันนี้แหละ ก็คือ card ที่ซาร่าน้องซาร่าทำมาให้นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ ที เค ก็จะบอกคุณขวัญเหมือนกันนะว่า เช่นเดียวกันนะคะ มิตรภาพอะไรต่างๆเนี่ยที่มันผ่านมาถึงแม้ว่า ที เค จะเคยเหวี่ยงใส่คุณขวัญอะไรไปบ้างอะไร มีเหวี่ยงมีเหวี่ยงใส่นางนะคะ แต่ว่ามันก็จบด้วย happy ending นะคะ จบด้วยความเข้าใจ เพราะว่าเออการที่เราจะเป็นเพื่อนกันเนี่ย ถ้าสมมติว่า เออเกิดผิดใจกันไม่ได้ ให้อภัยกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ มันก็ไม่สมควรที่จะเป็นเพื่อนกันนะนะ เนื่องจากว่า ที เค เนี่ยคุยกับคุณขวัญทุกวัน แล้วก็บางทีมันมีคำพูดที่แบบฟังแล้วแบบเธอก็แรง ฉันก็แรง บางทีมันก็มาไม่ มันก็มาไม่เข้าหูกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเหวี่ยงใส่นางไปรอบหนึ่ง anyway จบไปเราก็ เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คุยกันขอโทษกัน แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรคลางแคลงใจต่อกันนะคะ ถัดมาสิ่งถัดมาที่หยิบเจอนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของที่ส่งมาให้คูเปอร์นะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ Nestle Junior อะไรก็ไม่รู้อะนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะ ใครอยู่ทาง Norway ทราบแล้วช่วยส่งเสียงบอก ที เค หน่อยนะคะ ว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะ รวมไปถึงไอ้ตัวนี้ด้วยอะ เป็นน่าจะเป็นแครกเกอร์นะคะ เป็น wheat cracker หรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ อันนี้น่าจะเป็นของคูเปอร์ เออ ให้หมาน้อยคูเปอร์กินเล่นๆนะคะ แต่ว่าฟังจากเสียงแล้วสงสัยจะค่อนข้างที่จะแหลกมาพอสมควรนะคะ พอเปิดออกมาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอกับกล่องของขวัญเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ น่าจะประมาณเกือบยี่สิบชิ้นได้นะคะ ก็อาจจะเป็นใช้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยว ที เค จะไปให้ด้วยความรวดเร็วนะคะ จะได้ไม่เป็นการยืดเยื้อเกินไป บอกว่าสีนี้มันเหมาะกับ ที เค นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณขวัญเขียนมาให้ แล้วก็เป็นลายการ์ตูน น่ารักอะดูแบบดูใส่ใจดูพิถีพิถันนะคะ ก็รู้สึกว่าประทับใจมากที่ห่อมาให้อย่างดี แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขอ กระทำการ ถลกออกมาแบบนี้เลยโบชัวนะคะบูจัวบูจัวใช่นะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้ เอ๊ะไม่แน่ใจอันนี้เป็นคอมโบหรือเปล่า หรือว่ามีเฉพาะลิปสติก อ้ายเป็นคอมโบนะคะ ยาทาเล็บสีแดงแบบนี้ แล้วก็ลิปสติกสีแดงแดงแบบนี้นะคะ ลิปอันนี้เนี่ยเห็นคุณโชใช้แล้วคุณโชก็ชอบนะคะ ส่วนคุณขวัญใช้แล้วก็คุณขวัญก็บอกว่านางชอบนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้เลย โหแซ่บแซ่บอีหรีนะ สีนี้มีสีชื่อว่า Root Rouge Jet Set นะคะ number สิบสาม นะคะ ดีใจมาก ที เค ไม่เคยมีของของโบจัวใช้เลยบูจัวใช้เลยสักอย่างเดียวนะคะ ถัดมากล่องที่สองบอกว่าตลับนี้เป็นสีที่สวยเท่าที่เราไปแตะเล่นสีดูในห้าง ใช้แล้วล่ะแล้วจะถูกใจอ๋อใช้ด้วยล่ะแล้วจะถูกใจนะคะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่าชิ้นนี้เกี่ยวกับดวงตานะคะ ก็น่าจะเป็น อายแชโดว์นะคะ มาคืออะไร <gasps> คืออะไร อายแชโดว์ของ Christian Dior อันนี้ ที เค ก็ไม่มีนะคะ จะบอกว่า ที เค เนี่ยไม่มีอะไรแบบพวก Chanel Christian Dior อะไรเงี้ยไม่มีใช้นะคะ นอกจากรองพื้นที่รีวิวไปเมื่อวันก่อนนั้นนะคะอ่ะดูนี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่มีห้าสีนะ แล้วก็สีนี้ number ไม่รู้ว่าอันนี้ใช่ number หรือเปล่า เจ็ดเก้าหก นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ โหยเกรงใจ จะบอกว่าสิ่งที่เราหยิบจับให้กันเนี่ย สิ่งบางอย่างที่ ที เค ซื้อให้คุณขวัญนะบอกได้เลยนะว่า ที เค ไม่กล้าซื้อให้ตัวเองนะคะ เป็น เป็นแบบซื้อให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องคิดแล้วคิดอีกนะ แต่ว่าคุณขวัญก็คงเช่นเดียวกันนะคะ ส่งของแบบแพงขนาดนี้มาให้อ่ะ คิดว่ามันไม่ใช่สิ่ง โอ้ my god สวยมาก สวยมากๆนะ เจ็ดเก้าหก นะคะ สีนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าเคยเห็นใครรีวิว ไม่แน่ใจว่าใช่น้องโบหรือเปล่านะคะ แต่ว่าสวยมากอ่ะ สีอะไรแบบนี้ ที เค ไม่มีนะคะ ไม่มีจริงๆ กล่องถัดมาชิ้นนี้ก็มาไกลแกมาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้สงสัยจะเป็นชิ้นที่ เอ่อไปฝากน้องโบซื้อมานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทีเคแบบกรีดร้องมาก เห็นนางทาลง Facebook ตัวเองแล้วรู้สึกว่าแบบฉันอยากได้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าสีผิวของเราสองคนเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ พอเวลาเห็นนางทาปากสีไหนสวยๆแล้วทีเคนี่แบบว่าจะต้องไปแบบหวีดร้องกับนางตลอดเวลานะคะ แล้วก็ดูสินางตัวนางน่ะอยู่ Norway นะ เราก็อุตส่าห์ไป หาซื้อมาให้ได้ให้จนได้นะคะ เพราะว่า ที เค บอกว่า ที เค อยากได้นะโหยก็ขอบคุณมากนะคะ อันนี้เนี่ยที่ แกะออกมาชาตินี้ อันนี้เนี่ยที่อเมริกาไม่มีนะคะ ดูสิเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ขอบคุณน้องโบด้วยนะคะที่ที่ <laughs> ช่วยร่วมสานฝันสิ่งนี้ ให้ได้เป็นจริงนะคะ ก็เป็นลิปสติกของ L'Oreal สองอันนะคะ สีแรกชื่อสีว่า Glamour Glamour Fuchsia นะคะ หน้าตาสีเป็นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้swatch ให้ดูเลย เป็นสีม่วง เป็นสีที่ทีเคอยากได้มากๆนะคะ แบบนี้ นะ ชอบมาก ส่วนอีกสีหนึ่งก็อาจจะเป็นสีแบบอิฐอิฐนะคะ ไม่ขอเปิดให้ดูกันละกัน นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวมันจะยืดยาวนะคะ ถัดมาอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไร หยิบมาถูๆนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ไว้ใช้ตอนอยู่บ้าน ไม่รู้ทำอะไรก็หยิบมาถูๆ อ๋อ เป็นลิปบาล์มแน่เลยของนีเวียนะคะ เป็นลิปบาล์ม lip butter นะคะสองอัน อันนึงเป็นกลิ่น Vanilla and Macadamia นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น Blueberry Brush นะคะสองอันนี้ก็ ได้ยินหลายคนใช้แล้วก็ชอบบอกว่ากลิ่นมันหอมมันนุ่มนวลอะไรแบบนี้นะคะ ถัดมาชิ้นนี้มาไกลหน่อยฝากพี่โชซื้อมาจากเดนมาร์กนะแก ชิ้นนี้พี่โชใช้แล้วบอกว่าดีนะคะ มาจากหลายทิศทางมาก มาจากเดนมาร์ก มาจาก Norway มาจากอเมริกา แล้วก็ของมาจากเมืองไทยด้วยนะคะ <gasps> คลาแรง เป็นของมาจากคลาแรงตายแล้วตัวนี้นางไม่เคยพูดถึงนี่นา เราเคยพูดคุยถึงสิ่งนี้กันหรือเปล่า ไม่น่าจะเคยจำไม่ได้นะคะ เป็น Instant Light Lip Perfector Collection นะคะ ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ นะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า เป็นเอ่อ Nourish Repair แล้วก็ Protect นะคะสำหรับริมฝีปากนะ เออ ก็น่าลองใช้นะคะ อันนั้นจำไม่ได้แล้วเห็น เออแคลร์หรือเปล่า แคลร์ใช้แล้วนางชอบนะคะ อ่านเจอคอมเมนต์นี้เห็นว่าอยากลองนะคะ อันนี้ ถ้าหากว่าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นดินสอเขียนคิ้วของแม็กใช่จริงๆด้วย ดินสอเขียนคิ้วของแม็กนะคะ อันนี้เห็นคุณโชใช้ แล้วก็เออไป leave comment แล้วนางตามไปอ่านเราซื้อมาให้ ดินสอเขียนคิ้วของ แม็ก นะคะ สีนี้ชื่อสีว่า Spike นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะ Spike นะ โอ้ยตื่นเต้นยังมีอีกตั้งหลายอย่างเลย Bear with me นะคะ ไม่รู้ชิ้นนี้ที่อเมริกาจะมีไหมนะคะ ก็เป็นมาในทุบๆแบบนี้ ขวดเขาอาจจะเป็นแบบขวดกลมๆนิดนึงนะคะ น่าจะเป็นน้ำยาล้างเล็บนะ เห็นคุณโชเคยรีวิวอยู่นะคะ เออจริงๆด้วยเป็นที่ล้างเล็บที่เป็นแบบว่าจุ่มๆอ่ะนะคะ เป็นของโบชัวนะ เป็นแบบที่ใช้นิ้วจุ่มลงไปแล้วที่ข้างในมันจะมี เอ่อฟองน้ำอยู่ข้างในในนี้นะคะ ถัดมาเอาไว้แต่งในวันสบายๆนะคะ อันนี้อาจจะเป็น eyeshadow palette อีกหนึ่งอันหรือเปล่าไม่แน่ใจ โห ถ้าหากว่าได้ eyeshadow palette มาอีกเนี่ย ที เค วันนี้ได้ของตาเยอะมากนะ เพราะว่าถ้าหากว่าอยู่ตามดู ที เค อยู่เนี่ย จะบอกว่า ที เค ไม่ค่อยอินกับอะไรมากมายนะคะ นอก ถ้าเป็นเครื่องสำอางนะ ก็เรื่องตาของ ที เค เนี่ยเรื่องใหญ่นะคะ ของอย่างอื่นใน ที เค ก็จะใช้ซ้ำมาซ้ำไปนะ bronzer หรืออะไรก็ช่างเนี่ยจะใช้อยู่อย่างนั้นอะนะคะ แต่ตาเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วก็เป็นสิ่งที่ซื้อบ่อยนะคะ อันนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ ชื่อว่า True Nude รุ่น True Nude แล้วก็มีสีชื่อว่า Rose Nude นะคะ ก็เป็นสีน้ำตาลอะไรแบบนี้ น้ำตาลชมพูทองนะคะ สวยมากเลย แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขามีบอกด้วยแหละว่าสีไหนใช้กับตรงบริเวณไหนนะคะ อยากให้ลองใช้ดูเนี่ย เผื่อชอบนะคะ นะ ตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้ นึกไม่ออกเลยนะคะ คุณขวัญห่อของมาดีมากอะ่ะ ห่อแบบว่าห่อเป็นอย่างนี้มาใช่ไหม แล้วในแต่ละอันเนี่ยก็จะมีห่อทุกอันเนี่ยห่อบับเบิ้ลแบบนี้มานะคะ มันแบบว่ามันบ่งบอกถึงความใส่ใจอะนะ ของที่เคส่งไปหาคุณขวัญนะไม่ได้ห่อบับเบิ้ลแบบนี้นะคะ ห่อแบบธรรมดามากนะ พอแกะออกมา ว้าย อันนี้อยากลอง อยากลองมาเป็นปีแล้วแต่หาซื้อไม่ได้นะคะ ที่อเมริกาไม่มีขายก็คือ Architect โฟร์ ดี อันนี้นะ มาสคาร่าที่แบบเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนนะคะ อยากลองมาก อันนี้อยากลองมากๆจริงๆ หาซื้อไม่ได้ อีกกับอีกอันนึงเป็นน่าจะเป็นมาสคาร่าของ Estee Lauder นะคะ ตัวนี้ ที เค เคยใช้จะบอกว่าเป็นมาสคาร่าที่ ที เค ชื่นชอบนะ ได้ตาที่งอนเด้งแบบไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้จากสิ่งสิ่งนี้นะคะ อ่า ถัดมาสีนี้เป็นสิ่งที่แปลกตา ที เค ใช้คงจะสวยนะคะ ชิ้นนี้เกี่ยวกับแก้มนะ ที เค ใช้คงจะสวย ปากหวานนะคะ ต้องเจอฉันหน่อยคืออะไร นี่เห็นไหมนางห่อ bubble มาให้ทุกชิ้นเลยนะคะ และชิ้นนี้ พอมองเห็นกันหรือเปล่า เป็นของ Chanel นะคะ ถ้าเกี่ยวกับแก้มก็คงเป็น blush on นะคะ โห คุณขวัญส่งของมาให้แบบแพงเวอร์วังมากอ่ะ ตายแล้วน้ำตาจะไหลเกรงใจนางจังเลย เกรงใจมากนะคะ เกรงใจมากๆจริงๆ นี่นะคะก็มาเป็นตลับแบบนี้ แล้วก็ blush on ของ Chanel เนี่ย ที เค ไม่มีนะคะ ก็หลังจากที่เปิดกล่องนี้ไปแล้วเนี่ย คงจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมารีวิวเปรียบเทียบให้กันได้ดูนะคะสำหรับคนที่ชอบของแบบ high end นิดนึง แต่ว่าไม่เคยได้เห็นจากใน Channel ที เค เนื่องจากไม่เคยซื้อใช้นะคะ ก็มาในถุงกำมะหยี่แบบนี้ตามสไตล์ของ Chanel นะคะ แล้วก็ packaging เป็นแบบนี้ สีนี้ชื่อสีว่า Can Canel Canel สักอย่างหนึ่ง number แปดสิบเก้า นะคะ ก็ สวยมาก สีดำผิวดำๆแบบ ที เค แบบคุณขวัญเนี่ย สีแบบนี้เป็นสีที่เข้านะคะ สีส้มๆแบบนี้นะ นะคะ สวยมากอันนี้ อันนี้ขอ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาต swatch เลยนะคะ หืม เนื้อสีชัดเจนมากอะ สีแบบแน่นปังชัดเจนมากนะคะ แล้วก็เป็นแบบ texture ที่แบบ หืม นิ่มมากอะ ว้าย ดีใจชอบ แล้วก็เขาก็มากับแปรงกระจุ้มกระจิ้มแบบนี้นะคะของ Chanel โหย ได้ของ Chanel มาใช้ ได้ของ Christian Dior Charlotte Tilbury ตายแล้ว เกรงใจจังเลยนะคะ ก็ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมด เรารู้ว่า ที เค ชอบทาเล็บเลยมองหาสีสวยๆให้ ชิ้นนี้เกี่ยวกับเล็บมือนะคะ อันนี้เป็นเซตยาทาเล็บนะคะ มีมาด้วยกัน ห้า สีด้วยกัน เป็นของเซียเต้นะคะ ลอนดอน หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เนี่ยในเซฟอร่าที่อเมริกามี โอ้ยตายสีสวยมาก สีสวยมากนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวให้ดูสีด้านหลังนะคะ พอเวลาทาออกมาแล้วอยู่ก็จะได้ เอ่อ ห้าสีดังนี้นะคะ อันนี้ในในเซฟอร่าขายอยู่แพงมากเลยนะคะ แพงจนแบบว่า ฉันเหรอจะซื้อ คนอย่างฉันเหรอจะยอมซื้อยายาทาเล็บขวดราคาราคาประมาณเท่านั้นนะคะ ต่อมาอันนี้นางเขียนว่าเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะเพื่อนนะ เอาไว้เป็นที่ระลึกนะเพื่อนนะคะ แสดงว่าห้ามใช้หรือเปล่า ฮะ แสดงว่าต้องเก็บไว้แบบเป็นที่ระลึกห้ามใช้ <gasps> โอ้ my god ลิปสติกแน่นอน Tom Ford นะคะ สีนี้มีสีชื่อว่า <laughs> มือสั่นกึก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 สี Indian Rose นะคะ โอ้ my god เป็นสี ที เค ขอบอกก่อนว่า ที เค เนี่ยเคยไปลอง swatch แล้วนะ อันนี้แล้วก็สี Indian Rose เนี่ยเป็นสีที่เหมาะมากๆกับสาวผิวสองสีนะคะ เดี๋ยว swatch ให้ดูกันแล้วกันนะ แล้วก็จะบอกว่ากำลังจะทำรีวิวเปรียบเทียบด้วยว่า ที เค ไปเจอ dupe นะคะของลิปสติก Tom Ford เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่สามารถเป็นสีที่ใกล้เคียงกันน่าจะใช้ทดแทนกันได้นะคะ ก็ ขอบคุณมากค่ะ ส่งสิ่งนี้มาให้ นะ ก็คือสีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีที่ salesperson ในห้างเนี่ยพูดเองเลยว่าสำหรับสีผิวสองสีผิวแทนผิวน้ำผึ้งผิวน้ำตาลเนี่ย เป็นสีที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ สวยมากอะ่ะ แต่ว่า ที เค ไปปาดมาหลายรอบแล้วนะคะ ตัดใจไม่ลงจริงๆนะ ราคาขนาดนี้เสียดายอะรู้สึกว่าซื้อ Bobbi Brown ได้สองแท่งอะซื้อ Chanel ได้แท่งครึ่งนะคะ ก็สีเป็นแบบนี้ นะ สวยไหมเอ้ย เคยเห็นใครใช้หรือยังคะสีนี้ นะ ก็โห อืม เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นน้ำหอมแพงๆอะนะ เป็นกลิ่นที่แบบ ไม่เหมือนกับ Maybelline นะคะ อ้าวจบไป ก็ขอบคุณมากสำหรับอันนี้นะคะ เป็น เป็นสิ่งที่เป็นที่ระลึกที่แบบว่า จะเก็บติดกระเป๋าเอาไว้เลยนะคะ ก็ขอบคุณคุณขวัญมากจริงๆ แพงมากนะที่แค่ตัดใจซื้อไม่ได้นะคะ โอ้ยตายแล้วน้ำตาจะไหล บอกว่าสีมันสวยดีนะคะ ก็จะบอกที่ส่งมาทั้งหมดก็สีสวยหมดนะนะ เป็นอันนี้ อายแชโดว์อันนี้ที่อเมริกาไม่มีนะคะ เป็นของ L'Oreal เดี๋ยวแกะให้ดูหน่อยดีกว่าไหม แกะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบว่า ปั๊มแบบว่าเป็นรอยแบบ ถ้าให้นึกถึง on top on my head right now ก็คือลักษณะเหมือนแบบทำเหมือนของ NARS อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นางส่งสีฟ้า อมเขียวอะไรแบบนี้มาให้สีแบบทิวทิวฟ้าฟ้าๆนะคะ กับอีกอันนึงก็น่าจะเป็นอายแชโดว์เหมือนกันนะ เดี๋ยวขอดูสีก่อน นะคะของ L'Oreal สีเมื่อกี้นี้ชื่อสีว่า Chameleon Chameleon นะ แล้วก็สีนี้นะคะ สวยเชียชื่อสีว่า อ้าว Chameleon เหมือนกันเหรอ Chameleon หกร้อย อ๋อ อันเมื่อกี้ Chameleon หกศูนย์สอง นะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวเปิด ไหนๆก็เปิดอันนั้นแล้วเปิดอันนี้ด้วย นะคะ แกะออกมาเป็นสีขาวมุกๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยว swatch ให้ดู อ๋อ เป็นออกมีแบบมีชมพูนะคะ เป็นขาวๆชมพูชมพูแบบนี้ นะคะ ก็จบไปสำหรับอายแชโดว์อันนี้ ถัดมานะคะ เหลืออีกสองสิ่งนะ ที เค เนี่ยเผลอเอ่อเอามีดกรีดทับขาดไปละอันนึงนะคะ ก็จริงๆมาทั้งหมดสี่ซองนะคะ แต่ว่าเอาให้ดูสามซองก็เป็นของวัตสันที่นางใช้และนางบอกว่าต้องมีนะคะ ต้องแบบติดบ้านติดตัวไว้ตลอด แล้วก็เวลากลับเมืองไทยก็จะไปขนซื้อมาจากวัตสันนะคะ ที่ได้มาเป็นรสสตรอเบอรี่ cucumber tomato แล้วก็อีกอันนึงเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ ถัดมาชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เห็นห่อมาประหลาดๆ ที เค ก็เลยขอเก็บไว้เป็นอันสุดท้าย เขียนว่าชิ้นนี้เราชอบและใช้อยู่หวังว่า ที เค คงชอบเหมือนกัน ชิ้นนี้เกี่ยวกับมือนะคะ อาจจะเป็น hand cream ที่นางใช้ อ๋อ ของ L'Occitane นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ยี่ห้อนี้ที่อเมริกามีนะคะ แต่ว่า ที เค ไม่เคยใช้อะไรของ L'Occitane เลยนะ เคยใช้ตอนอยู่สมัยที่เมืองไทยเนี่ยนานมากแล้วนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่นี่เราไม่ได้หยิบใช้เลย ไม่ได้ ไม่ค่อยได้เดินเข้าไปในช็อป แต่ว่าเดี๋ยวจะลองแวะเข้าไปดูสักหน่อยว่าเขามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์พวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยของเขาก็ใช้ดีนะอ่ะมาเป็นแบบนี้ เออ อันนี้แหละตัวนี้แหละที่ ที เค เคยใช้นะคะ hand cream ตัวนี้แหละนะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับ swap ระหว่างคุณขวัญกับ ที เค นะคะ ก็ขอบคุณคุณขวัญมาณโอกาสนี้ด้วยที่ส่งมอบมิตรภาพดีๆให้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเจอกัน แต่ว่าก็มีความรู้สึกที่ดีมากๆกับคุณขวัญนะคะ ในฐานะเพื่อนคนหนึ่งที่มีบางสิ่งบางอย่าง เอ่อตรงกันนะ ก็คือชอบเครื่องสำอางนะคะ พอคุยกันก็รู้สึกยิ่งถูกคอคุยกัน ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าสนิทสนมแล้วก็รู้จักคุณขวัญมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้จริงๆที่ส่งสิ่งของเหล่านี้มาให้ ที เค ได้ทดลองใช้นะคะ ขอบคุณในมิตรภาพ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ เอ่อรับชมมาติดตามรับชม เอ่อ swap ระหว่าง ที เค กับคุณขวัญในวันนี้นะ ถ้าหากว่าเอ่ออยากจะทราบนะคะว่า ที เค เนี่ยได้ส่งอะไรไปให้คุณขวัญบ้าง ก็อย่าลืมไปคลิกดูนะคะ เดี๋ยว ที เค จะลงลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคุณขวัญแหละก็อย่าลืม subscribe channel ของคุณขวัญ แล้วก็คลิกไลค์ให้นางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ที เค ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอไปใช้เวลากับสิ่งที่นางได้ส่งมาให้ ที เค นะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ